สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยที่ 3 นะครับ
Deposit Photos Music.
เรื่อง ร่างกายมนุษย์ วันนี้เราจะพูดถึงระบบขับถ่าย นะครับ ในที่นี้ระบบขับถ่ายที่เราจะพูดถึงนะครับ เป็นเรื่องของไต นะครับ เรื่องของไต นะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าระบบขับถ่ายจะมีแต่การขับถ่ายอุจจาระ นะครับ อย่างเดียว อันนั้นเราจะพูดถึงในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับ ส่วน นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในระดับชั้นม.2 นี้เราจะเรียนเรื่องของไตนะครับ ซึ่งจะขับถ่ายของเสียอย่างไรนั้น เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ มาตรฐานว 1.2 นะครับ เข้าใจสมบัติของสิ่งมีชีวิต นะครับ หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตการลำเลียงสารนะครับ เข้าออกจากเซลล์ นะครับ ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของสัตว์ และมนุษย์ที่ทำงานสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่อวัยวะต่างๆของพืช ที่ทำงานสัมพันธ์กัน รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะครับ เรามาดูตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดที่ว 1.2 ม 2/4 ระบุอวัยวะและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่ายนะครับ การกำจัดของเสียทางไต ว 1.2 ม 2/5 ตระหนักถึงความสำคัญของระบบขับถ่าย ในการกำจัดของเสียทางไต โดยการบอกแนวทางนะครับ ในการปฏิบัติตนที่ช่วยให้ระบบขับถ่าย ทำหน้าที่ได้อย่างปกติ นะครับ เรามาดูระบบขับถ่ายนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มนุษย์เรานะครับกำจัดของเสียนะ ในร่างกาย ก็ได้หลายทางนะครับก็เช่นปอดนี่ก็จะแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะครับ ทางลมหายใจนะครับ และไตนี่ก็จะกำจัดของเสียนะครับต่างๆนะครับ หรือน้ำที่เป็นส่วนเกิน เราก็ปัสสาวะออกนะครับถ้ามัน มากนะครับ ในเรื่องระบบขับถ่ายที่เราจะรู้นะครับ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของเสียอันแรกก็คือไตก็จะมีอยู่สองข้างนะครับนักเรียน คล้ายๆกับเม็ดถั่วแดง ถ้านักเรียนเคยเห็นเม็ดถั่วแดงนะครับ อันที่สองก็จะเป็นท่อไตนะครับยูเรเตอร์ อันนี้เชื่อมระหว่างไตกับกระเพาะปัสสาวะ นะครับอันที่3ก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะนะครับ urinary bladder นะครับ อันนี้เก็บปัสสาวะเพื่อรอการขับถ่ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่อปัสสาวะนะครับ urethra นะครับเชื่อมระหว่างกระเพาะปัสสาวะ นะครับเพื่อนำปัสสาวะออกจากร่างกาย นะครับอันนี้คือส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายเรามาดูส่วนประกอบของไตนะครับส่วนประกอบของไตนะครับนักเรียนก็จะประกอบด้วยนะครับอันแรกนะครับคือไตชั้นนอก นะครับ อันที่สองคือไตชั้นใน ครับ ท่อไต นะครับ แล้วก็หลอดเลือด artery อันนี้เป็นส่วนประกอบนะครับหลอดเลือด vein นะครับเส้นเลือดฝอย นะครับกรวยไตแล้วก็หน่วยไตนะครับอันนี้จะอยู่ภายในไต นะครับอันนี้คือส่วนประกอบเรามาดูหน่วยไตนะครับหน่วยไตเนฟรอนนะครับก็มีส่วนประกอบอยู่2ส่วน ส่วนที่เป็นท่อและหลอดเลือดฝอยนะครับ ท่อจะพองออกเป็นกระเปาะอยู่ข้างในนะครับดังภาพนะครับนักเรียนเรียกว่าโบแมนแคปซูล นะครับภายในกระเปาะก็จะมีหลอดเลือดฝอยเนี่ยขดพันกันเป็นก้อนกลมๆนะครับเรียกโกลเมอรูลัสนะครับในบริเวณนี้นะครับจะมีการกรองสารต่างๆนะที่มีโมเลกุลขนาดเล็กจากเลือดนะครับเข้าสู่โบแมนแคปซูลนั่นเอง นะครับ มาดูสารที่ได้จากการกรองนะครับทั้งสารที่มีประโยชน์และก็เป็นของเสีย นะครับมันกรองมาแล้วจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีกลูโคสอะมิโนยูเรียนะครับแอมโมเนียยูริก โซเดียมน้ำสารต่างๆนะครับจะเคลื่อนที่ไปตามท่อหน่วยไต สารที่มีประโยชน์เขาก็จะดูดกลับไปใช้นะครับส่วนสารที่ไม่มีประโยชน์หรือเป็นพิษก็จะขับทิ้งนะครับอย่างเช่นพวกกรด ยูเรียนะครับกรดยูริกสารที่เป็นกรดบางชนิดนะครับก็ไปรอขับทิ้งที่กระเพาะปัสสาวะ นะครับก็รอการ ที่เราจะปัสสาวะออกนี่แหละนะครับหรือเยี่ยวออกนะครับ ดูปัสสาวะนะครับคนปกติ จะมีสีอะไรคนไม่ปกติเป็นสีอะไรหรือคนเป็นโรคอะไรบ้างนะครับเรามีภาพมาให้ดูนะครับนักเรียน นะครับปัสสาวะของคนปกติจะเป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีอำพันนะครับดังภาพนะครับรูปแรกนะครับนักเรียน พอสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น ก็จะมีโรคอะไรต่างๆนะครับบ่งบอกนะครับหรือใช้วินิจฉัยโรคได้นะครับ บางคนก็จะไม่ค่อยปัสสาวะมันก็ มีสีเข้มได้เหมือนกันนะครับไม่ค่อยปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะบ่อยนะครับอันนี้มันก็จะสีเข้มขึ้นเหมือนกันนะครับว่าบ่งบอกอะไรบ้างนะครับ สีอะไรบ้างเนี่ยนะครับสี เหลืองเข้มขึ้นดีซ่านนะครับตับเสื่อมนิ่วมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นแพทย์ก็สามารถนำปัสสาวะของพวกเรานี่ ไปวินิจฉัยในโรคที่เราเป็นได้นะครับถ้าเกิดสงสัยจะเป็นโรคอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจปัสสาวะนะครับเพื่อวินิจฉัยโรคนะครับ ใครที่ ไม่ปัสสาวะหรือปัสสาวะไม่บ่อยหรือกลั้นปัสสาวะ นะครับบางทีเดินทางนะครับหรือทำอะไรเพลิดเพลินอยู่ไม่ปัสสาวะ กลั้นปัสสาวะนานๆอดไม่เยี่ยวพูดง่ายๆนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะครับ เพราะอะไร เพราะเวลาเรากั้นไว้นานๆไอ้สารพิษที่ มันมีอยู่เนี่ยในปัสสาวะเนี่ยไม่ได้ขับออกนะครับพอมันไม่ได้ขับออก นะครับมันก็จะดูดกลับหรือสะสม มีแบคทีเรียอะไรอยู่นั้นทำให้ ติดเชื้อนะครับและเกิดการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะได้นะเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าพยายามกลั้นปัสสาวะนานๆนะครับ ถ้ามีโอกาสปวดอะไรก็ปัสสาวะออกนะครับเป็นสิ่งไม่ดีที่เราจะไปกลั้นนานๆนะครับ ไตของเรานะครับ ถ้าเรารักษาดีๆอย่ากินเค็มนะครับ